รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองทำ สองมือขยำ ไม่ลองไม่รู้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน่วยของสัมผัสกายทั้ง 5 นะคะ และสัมผัสกายทั้ง 5 นั้นมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ลิ้น ใช้ชิมรส จมูกใช้ดมกลิ่น หูใช้ฟังเสียง ตาใช้สังเกตการมองเห็น มือใช้สัมผัสหยิบจับสิ่งของ อวัยวะเหล่านี้นะคะ ถือเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้โลกของเด็กๆเลยทีเดียว หากเด็กๆรู้จักอวัยวะพื้นฐานเหล่านี้ และใช้อวัยวะอย่างถูกวิธี เชื่อได้ว่าเด็กๆจะเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ
และวันนี้ครูอันก็มีเกมง่ายๆ ให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันค่ะ โดยให้เด็กๆร้อยเชือกตามจินตนาการ หรือร้อยเชือกตามตัวอย่างที่ครูอันส่งมาให้ก็ได้ค่ะ ประโยชน์จากการเล่นเกมร้อยเชือกการฝึกกล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อมัดเล็ก เพื่อเตรียมพร้อมในการเขียนค่ะ ช่วยฝึกสมาธิและความอดทน ซึ่งมีผลต่อการเรียนรู้สิ่งต่างๆ อยู่เสมอนะคะ ฝึกการทำงานโดยประสานมือกับตาค่ะ ฝึกการแก้ปัญหา และเรียนรู้เรื่องสีและรูปทรงค่ะ ฝากผู้ปกครองถ่ายรูปตอนเด็กทำกิจกรรมส่งมาให้ครูอันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย